โขทัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าคุณณัฐวรรณจะให้อาจารย์สื่อเรื่อง
ค่ะ บ้านนะคะ
บ้านทำไมคะ
ดูให้อาจารย์ดูบ้านนะคะว่าเวลาตอนกลางคืนมันจะมีเสียงลั่นแบบ มันจะลั่นแบบ
มาทางหลังบ้านเปล่า
ลั่นเงินลั่นเปรี้ยๆอย่างเงี้ยเหรอ
หลังบ้านนะคะตรงห้องน้ำ
มาตรงประตูอ่ะตรงประตูทางหลังบ้านอ่ะ
ชั้นบนนะคะอาจารย์
ชั้นบน
มันเห็นเป็นโซนหลังบ้านนะครับ มันดังยังไงแล้วเล่าให้ฟังสิ
ใช่ มันจะดังเหมือนลั่นนะคะแล้วมันจะดังแบบ มันจะดังเป็นช่วงๆค่ะอาจารย์
มันมีวิญญาณผู้ชาย ยืนเคาะอยู่ตรงนั้นนะครับผมถึงบอกว่าทางหลังบ้านหรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
มันเป็นวิญญาณผู้ชายอ่ะยืนเคาะอยู่
เหรอคะ
งี้เหรอ
มันเป็นผีมันเป็นวิญญาณ
ให้พ่อไหมคะ
ไม่งั้นผมไม่ทักคุณถูกหรอกว่าหลังบ้านหรือเปล่า
หลังบ้าน
ค่ะ
แล้วก็หลังบ้านจริงๆใช่ไหม
ค่ะค่ะ อยู่ในโซนห้องน้ำ
เดี๋ยวสื่อก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวคุณหลับตาบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
79/10ค่ะ
เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณนะครับเป็นวิญญาณนะเจ้าที่หรืออะไรน่าจะไม่พอใจน่าจะไม่พอใจคุณ
จ้ะ
นะครับ
เหรอคะ
น่าจะไม่พอใจคุณหรือคนในบ้านถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะคนในบ้านแป๊บหนึ่ง น่าจะต้องการเครื่องเส้น พวกหัวหมูพวกเป็ดไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเขาหิวอยู่ทำบุญไปถ้าไม่ได้เส้นก็ทำบุญ
ค่ะ
นะทำบุญตักบาตรอธิษฐานจิต
แต่ อาจารย์คะแต่ก็ตักบาตรให้ตลอดเลยนะคะแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้าที่พระภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังจะดูก่อนว่าเขาเป็นใครไงทำไมเขาหิวโหยมากถ้าไม่ใช่เจ้าที่อาจจะเป็นวิญญาณข้างนอกที่มาขอไม่ใช่เขาเข้าบ้านไม่ได้เขาอยู่หลังบ้าน
ที่เข้ามาบ้านได้เหรออาจารย์ อ๋อเขาเคาะอยู่นอกบ้านเคาะเคาะเคาะ
เหมือนพยายาม เคาะ
เขาบอก
อยู่อะไรเงี้ย
อืม
นะเหมือนเป็นวิญญาณที่ตายไม่ดี
อืม
แล้วเราต้องทำยังไงอะคะอาจารย์
อืม
แล้วตรงชั้นสองมันไม่มีระเบียงไม่มีอะไรให้เขายืนทำไมเพราะว่าเขาลอยอยู่แล้วเนาะ
ไม่มีระเบียงค่ะอาจารย์
มันไม่มีอะไรให้เขายืนเหรอเนาะ
เหรอเหมือน
เพราะว่าเหมือนเขาลอยอยู่ข้างนอกบ้านแล้ว
อ๋อมันเป็นโซนตรงห้องน้ำเลยอะค่ะอาจารย์ที่ร้าน
นะ แต่หน้าแปลกที่เขามาหาทำไมเขาใส่เหมือนเครื่องแบบตำรวจ
เหรอ
เป็นเหมือน สีกากีถ้าไม่ใช่ตำรวจก็เป็นสีกากีซะว่าเป็นวิญญาณที่ตายเป็นตายในชาตินี้แหละไม่ใช่เป็นอาจจากอดีตชาติอะไร
ราชการ อือหือ
แล้วเหมือนกับต้องการพวกเนี้ยเครื่องเส้นอะไรที่มัน หิวอะ
เขาหิวอยู่
เราเห็นเป็นพวกเป็ดไก่พวกหัวหมูพวกอะไร เนาะ
ค่ะแล้วเราทำยังไง
ต้องอาจจะไม่ต้องทำถวายเพลพระหรอกเพราะว่าเอาหัวหมูไปถวายเพลพระ
ไม่ได้
คงกินไม่ได้
อ่ะ จ้ะ
นะก็อาจจะแบบตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วเรียกเขามากินนะทางหลังบ้านเนี่ยเพราะเขาอยู่ทางหลังบ้านแล้วลองดู
แล้วถ้าเราทำแล้วจะดีขึ้นไหมคะอาจารย์
อืม
ลองดูแล้วบอกว่า ให้เขามากินอาจจะปักธูปเรียกเขามากินตรงเนี้ยนะว่าขอให้
ปัก
กินนะให้อิ่มหนำสำราญนะแล้วก็อย่ามารบกวนกันอีกเลยนะลองดูทำในวันพระก็ได้แรงดี
ค่ะ
ปักธูปคือปักธูปหนึ่งดอกใช่ไหมอาจารย์
เหมือนครึ่ง เหมือนตัวเขามัน เหมือนครึ่งล่างไม่มีเหมือนแบบ
มีแต่ครึ่งบนเห็นแต่ครึ่งบน
เหมือนมีครึ่งบนที่เราเห็น มันใส่เครื่องแบบ ตำรวจ
ข้าราชการใช่ไหม
แต่น่าจะเป็นวิญญาณอื่นๆที่เขาตายไม่ดีมาแถวๆตรงนั้นน่ะ
จ้ะ
เหรอคะ พูดแล้วกลัวเลยค่ะอาจารย์
มันเป็นวิญญาณผู้ชายแน่นอน
อืม
แล้วญาติคุณตระกูลคุณมีใครเป็นตำรวจบ้างเปล่า
ไม่มีอะค่ะมีแต่เคย มีแต่แฟนทำงานข้าราชการแต่เสียไป10 กว่าปีแล้วค่ะ
แฟนเป็นข้าราชการเป็นอะไร
เป็น ทำงานข้าราชการอยู่เทศบาลนะคะอาจารย์
เครื่องแบบเทศบาลเปล่าวะไม่ใช่เครื่องแบบตำรวจหรือเปล่าวะเพราะเราเห็นเป็นสี
เทศบาล เขาเป็นยังไง
มันก็จะใส่มีสีกากีอะไรเงี้ย
นั่นแหละเผลอๆแฟนพี่เองเปล่า
รูปร่างท้วมๆขาวๆอะค่ะ
นั่นแหละเขาตายอะไรเขาเป็นอะไรเสีย
ขับรถไปชนกับรถไทยรัฐอะค่ะ
นั่นแหละเขาตายไม่ดีเขาตายโหงผมว่าแฟนพี่เองอ่ะเขาหิวอยู่ เพราะไม่ใช่เครื่องแบบตำรวจแล้วครับเป็นเครื่องแบบข้าราชการนั่นแหละที่เราเห็นเพราะมันเหมือนมีป้ายชื่อมีอะไรติดอยู่ตรงหน้าอกอ่ะ
ใช่ไหมเป็นข้าราชการ
อ๋อ
เป็นเหมือนเป็นยศเป็นอะไรอยู่ตรงนี้เป็นสีกากีอ่ะ
มีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นั่นแหละแต่เราก็นึกว่าเป็นเครื่องแบบตำรวจไงมันไม่ใช่แสดงว่าเป็นเครื่องแบบ
ใช่ไหม มันต้องเป็นข้าราชการ
ข้าราชการที่อื่น
อืม
เพราะว่าแต่เขามาครึ่งตัวครับเขามาครึ่งตัวแล้วเป็นวิญญาณที่ยังหิวโหยมาก
เขาจะมีป้ายชื่อ
น่าจะเป็นแฟนพี่มาเคาะจะเข้าบ้านเราเข้าไม่ได้อะ
ก็
อืม
อาจารย์คะก็ทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้อะค่ะ
แฟนพี่ชื่ออะไร
ชื่อสมศักดิ์อนวัชกุลค่ะ
สมศักดิ์เหรอ
ค่ะ
ผมว่าใช่นะเพราะว่าให้ชื่อนี้มามัน รู้สึกขนลุกรู้สึกขนลุกน่าจะเป็นเขาเอง
ใช่เลยใช่ไหม
แต่ตรงที่เสื้อข้าราชการเสื้ออะไรมันคล้ายๆกันเวลาเราดูในยานทิพย์
อ่าฮะ
ในจิตนะ
ค่ะอาจารย์
แต่รู้สึกว่าเขาใส่เครื่องแบบที่มาหา แต่เราอาจจะทายผิดไปหน่อยว่าเป็นเครื่องแบบตำรวจแต่มันคือให้เห็นภาพชัดๆน่าจะเป็นแฟนพี่ที่เสียไปแล้วเราเป็นบอกว่าผมสัมผัสได้ว่าเป็นวิญญาณที่ไม่ตายไม่ดี
ข้าราชการนั่นแหละ อืม
ตายไม่ดีคือตายตั้งแต่แบบเหมือนตายโหงอ่ะก็คือพี่ก็บอกว่าแฟนพี่ก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน
ใช่ รถชน
ค่ะ
แต่ว่าตัวเขาไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรใช่ไหม
อ๋อเขาถูกรถหนีบอยู่ช่วงล่างอะค่ะ
อ๋อนี่ไง
ถูกรถหนีบช่วงล่างอาจารย์
คือเราเห็นเขามาครึ่งตัว
อืม
ค่ะค่ะแบบรถหนีบช่วงล่างออกไม่ได้อะค่ะ
จ้ะคาอยู่
แต่ตัวเขาไม่ได้ขาดเขาไม่ได้ขาดใช่ไหมตัวเขาอะ
ไม่ขาดค่ะไม่ขาดนะคะแต่ขาหักแขนหักเลยค่ะ
ไม่ค่ะ
ขาหักสองข้าง
ค่ะค่ะ
นั่นแหละแฟนพี่ละฟันธงไปเลยเพราะว่าที่เขามาหาผมเขาเหมือนครึ่งตัวมาอย่างเงี้ย
ค่ะอาจารย์
แล้วเขาเหมือนลอยเคาะจะตบเข้าบ้านน่ะ
เข้าไม่ได้
แล้วคือรู้ว่าเราอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำมันก็เคาะใหญ่เลย
ค่ะมันจะเสียงดังมากค่ะเหมือน
นั่นแหละนั่นแหละวิญญาณแฟนพี่เสียไปนานขนาดไหนแล้ว
ประมาณ10 ปีได้แล้วค่ะ
โอ้10 ปีนะอาจารย์
เพราะว่า ตอนที่พี่ก่อนที่จะรับสายพี่ก่อนที่พี่จะพูดมาเนี่ยมันมีวิญญาณมาบอกว่าเขาอยู่ทางหลังบ้าน
อืม
ค่ะ
คือมันบอกผมก่อนนะก่อนที่พี่จะรับสายอะผมก็อะไรว่าสายต่อไปจะถามอะไรวะ
อืม
นะเขาพี่ก็บอกว่าได้ยินเสียงเคาะผมบอกว่าเคาะจากทางหลังบ้านใช่ไหมเพราะเราเห็นแล้ว
จ้ะ
แล้วเป็นใส่เครื่องแบบมาอย่างเงี้ยแล้วมาครึ่งตัวด้วย
ข้าราชการเหรอ อืม
ก็เป็นวิญญาณแฟนพี่ที่อาลัยอาวรณ์อยู่แล้วเขาหิวมากเพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่นี่อาจจะทำบุญน้อย
จ้ะ
ตัวแฟนพี่ไม่ค่อยได้ทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ
อืม
แล้วก็ตายไม่ดีคือยังไม่ทันระลึกจิตถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ย
ก็ไปแล้ว
นะก็ไปซะก่อนเป็นตายแบบกระทันหันอะไรเงี้ย
จ้ะ
นะก็มาขอส่วนบุญตรงนี้อยู่แล้วตักบาตรให้อุทิศไปให้แฟนบ่อยๆนะ
ใช่ อ๋อทุกครั้งเลยค่ะอาจารย์
เอ่ยชื่อเขา
เขายังหิวอยู่เขายังหิวอยู่
จะเอ่ย เหรอ
มันยังไม่อิ่ม
นะครับนะเขายังหิวอยู่แล้วเหมือนกับเข้าได้แค่ทางหลังบ้านเข้าหน้าบ้านไม่ได้เจ้าที่กันหรอมั้งเขายังไม่ได้ไปไหนเลย
จ้ะยังอยู่ที่บ้านนั่นแหละเนาะ
ใช่ใช่ก็ลองจุดธูปว่าถ้าเกิดเรารักแฟนเราไม่กลัวแฟนเราก็จุดธูปบอกเจ้าที่ให้นายนี้นามสกุลนี้วิญญาณนี้เข้าบ้านได้
ค่ะ
บอกเจ้าที่ขออนุญาตเจ้าที่อ่ะถ้ากลัวไม่ต้องขอ
ก็แค่ทำบุญ
เหนื่อยก็จุดธูปบอกหน้าลูกแฟนว่าพี่อย่ามากวนเลยเดี๋ยว
กลัวนะคะ
ใช่ไหม
อุทิศบุญไปให้พี่อย่ามาเคาะอย่ามากวนอย่ามาอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับถ้าไม่บอกขอเจ้าที่ให้แฟนเราเข้าบ้านได้ก็ไม่ต้องขอก็หมายถึงว่า
จะบอกเขา
บอกตัวเขาไม่ต้องมาบ้านแล้วเดี๋ยวส่งบุญไปให้พระตรงพระไตรอยากได้อะไรก็มาเข้าฝันบอกเข้าใจไหมครับแต่ถามถึงว่าทำไมทำบุญให้ตลอดแล้วทำไมเขายังหิวอยู่
ยังไม่ได้อืมอ๋อยังหิว
ก็อาจจะเป็นกรรมของเขาเองอาจจะ เนื้อคนตายหงมันตายกระทันหันนะครับ
จ้ะ
หนึ่งหรือต้องสัมภาษณ์นิดนึงตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขามีกรรมอะไรเยอะมั่งไหมครับหมายถึง
ทำบุญ
ทำบุญบ่อยไหม
ทำบุญไหมหรือก่อกรรมอะไรไหมอย่างเงี้ย
อ๋อก่อกรรมอะไรไหมก็
หมายถึงว่าทำบุญอะไรบ้างดีกว่า
ทำบุญบ่อยไหมคะ
หรือไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำบุญเหรอคะ ก็ทำนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาในใจเขาว่าเต็มใจทำหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้จ้ะ
เมียพาไปทำก็ทำอย่างนั้นแหละ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ย เนาะก็แต่เท่าที่เห็นก็ท่าทางว่าอาจจะ บุญน้อยอะครับแล้วก็ตายอายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วยเนาะก็ต้องการบุญอยู่
จ้ะ อือหือ ค่ะ
ค่ะค่ะตาย
นะ
ก็หมั่นทำบุญให้เขาเอ่ยชื่อ
ทำบุญแล้วบุญที่จะส่งผลดีที่สุดก็คือพระไตรนะครับแล้วก็เป็นพวกบุญอาหารนี้ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
จ้ะ
ค่ะ
ต้องบอกกล่าวแฟนว่าอย่ามากวนนะอย่ามาเคาะบ้านอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจแล้วก็กลัว
จ้ะ
นะถ้ามาหาก็มาหาในฝัน
จุดธูปบอกได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ได้แล้วก็อาจจะทำสักครั้งหนึ่งที่ให้เขามารับอาหารที่หน้าบ้านอย่างเงี้ยที่หลังบ้านที่หลังบ้าน
จ้ะ หลังบ้าน
นะเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ว่าให้พี่กินนะแล้วพี่กิน อิ่มแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเดี๋ยวจะทำบุญให้ตามไปให้แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรแล้ว
จ้ะ บอกเขา
ไม่งั้นอาจารย์แบงค์ไม่รู้จักคุณมาก่อนแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าแฟนพี่ข้าราชการหรือเปล่าใส่เสื้อสีกากีหรือเปล่าแล้วอาจารย์แบงค์จะทายได้ไงว่าอยู่หลังบ้านด้วยเสียงเคาะก็มาจากทางหลังบ้านเพราะฉะนั้นยืนยันแน่นอนว่าเป็นวิญญาณแฟนพี่แน่นอน
จ้ะ เสียงดังด้วยนะ จ้ะ
นะครับ
ทำดูนะทำดูนะพี่ณัฐวรรณ
เราต้องทำดูอุทิศไปให้แล้วก็กรรมฐานต้องส่งไปให้เขาด้วยนะครับนะเพราะวิญญาณไตโหงทำบุญตักบาตรให้อย่างเดียวมันไม่ถึงก็เอาไม่ใช่ไม่ถึงคือได้เหมือนกันแต่ว่าต้องทำเยอะมากกว่าจะอิ่มแต่กรรมฐานเนี่ยถ้าทำไปเรื่อยๆก็จะอิ่มทิพย์
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็จะอิ่มทิพย์ก็คือแบบ
อืม
กรรมฐานทำไปเรื่อยๆเขาจะอิ่มทิพย์คือเขาไม่ต้องมาขอบ่อยๆถ้าเกิดตักบาตรไปเรื่อยๆเขาต้องมาเดี๋ยวหิวเหมือนคนเราต้องกินข้าวตลอดอะแต่มาหิวก็ต้องมาขอข้าวขอน้ำคือเขาก็จะขอเขา
ทำ จ้ะ ค่ะ หิวก็จะมาขอหิวก็จะมาขอเรื่อย
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรรมฐานเนี่ยคือเขาได้แล้วเขาได้เลยไม่ต้องมาขอบ่อยๆนะเขาจะทำอิ่มทิพย์ไปเลยไม่ต้องมารบกวนบ่อยๆ
ๆจ้ะ อือหือ
นะครับแฟนพี่เสียอายุเท่าไหร่ทำไมเขาอายุสั้นจังอายุเท่าไหร่
อ๋อ37ค่ะตอน
นะอายุสั้นไปหน่อย นะอายุสั้นไปหน่อย
อายุ 37
คงจะมีกรรมของเขาเองอะนะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะตอนเด็กๆหรือตอนหนุ่มๆของเขาในชาตินี้อาจจะเคยฆ่าสัตว์มาก่อนทำให้ชาตินี้เขาก็เลยเหมือนอายุสั้นนะน่าจะเคยฆ่าสัตว์มาก่อนก่อนที่จะเป็นแฟนคุณน่ะ
จ้ะ อือหือ
นะอาจจะเคยแบบฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าอะไรที่มันแบบเป็นการฆ่าสัตว์มาก่อนนะเนาะ
จ้ะ
นะทำให้เขาต้องมาโดนอุบัติเหตุรถหนีบรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เนาะ
ทำบุญอย่างที่อาจารย์ว่าไว้เนาะ
เพราะเขามาเห็นวิญญาณมาครึ่งท่อนเหมือนถึงว่าข้างล่างเขาใช้ไม่ได้ที่เราเห็นเหมือนกับ โทษนะ
จ้ะอาจารย์
เหมือนเป็นอย่างนั้นถ้าจะให้วาดให้ดูอ่ะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
เหมือนมาครึ่งตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วข้างล่างจะเป็นลางๆอย่างเงี้ย จะเป็นลางๆเหมือนกับไม่มีขาที่เราเห็นนะ
ดูให้หน่อยนะคะเออ
นะจะเป็นอย่างเงี้ย
อย่างงี้
นะไม่มีกล้องอันไหน
มีนี่ไงอาจารย์เนี่ย
เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเป็นลางๆลางๆแล้วก็ลอยๆอยู่
เห็นเนาะพี่ณัฐวรรณ
เหมือนมาครึ่งตัวอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าขาเขาหักสองข้าง
ค่ะ
อ
ใช่ไหมโดนื
ค่ะ เขา
รถ
ม
ถูกหนีบ
ประตูหนีบ
ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปเลยอะค่ะ
ก็นี่ไงที่ผมวาดอะถูกไหมล่ะเห็นไหม
นั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนี้
ใช่ค่ะอาจารย์
เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะอาจารย์
ใช่ไหมที่ผมวาดเนี่ยถูกไหมใช่เขาไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณแบบเนี้ยอือหือ
นั่นแหละ แต่ดีที่ตัวไม่ขาดไงแต่วิญญาณที่เขามาหาเนี่ยคือตัว
เข้ามาประมาณนี้
มา ประมาณนี้แต่เห็นขาไม่ชัด
สาธุ ขนลุกใหญ่เลย
ขนลุกพี่ณัฐวรรณบอกขนลุกใหญ่เลย
นี่ ถ้าเราไม่ได้สเก็ตให้นี่ก็คงไม่เชื่อหรอกว่าเป็นแฟนเขาเอง
ไม่ใช่ อือหือ
ค่ะ
ทำบุญให้เยอะๆนะคะนั่งกรรมฐานให้
ทำบุญไปที่บอกว่า ทำบุญให้เยอะแล้วอะไรแล้วทำไมเขายังไม่ไปก็คือหนึ่งก็คือจิตห่วงหาด้วย
จ้ะคิดถึงห่วง
ถึงตัวเองได้บุญแล้วแต่ก็ยังห่วงหาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นวิญญาณที่ตายโหงทำบุญกับข้าวเนี่ยก็ต้องทำบุญให้ตลอด
จ้ะ
คือเขาจะไม่รู้จักอิ่มสักทีอ่ะต้องทำบุญให้ตลอด
อือหือ ค่ะ
นะก็แต่ว่าบุญกรรมฐานหรือบุญผ้าไตรเนี่ยทำไปนะหลายเดือนมันทำยากก็จริงทำยากก็จริงใช้ความพยายามในการนั่งสมาธิมากก็จริงแต่ว่าทำปุ๊บเขาอิ่มปุ๊บเขาจะอิ่มทิพย์เลยไม่ต้องมาขอไม่ต้องมารบกวนบ่อยแล้ว
จ้ะ
แล้วเผลอๆจะทำให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่าได้พี่ต้องเน้นผ้าไตรบ่อยๆนะไม่ใช่ทำบุญกับข้าวอย่างเดียวส่งไปให้นะผ้าไตรถวายสังฆทานผ้าไตรแล้วก็นั่งกรรมฐานให้เป็นนั่งเป็นไหมกรรมฐานเนี่ย
ดีกว่า อืม
อ๋อ
มันนั่งยากแต่ว่านั่งแล้วทำได้ผลก็คือวิญญาณก็ไปสู่ภูมิที่ดีกว่าเลย
นั่งสมาธิ ไป จ้ะ
นะแต่ถ้าทำบุญอาหารให้อย่างเงี้ยคุณต้องทำบุญให้เขาทั้งชีวิต
ใช่ อือหือ
คือมันไม่รู้จะเขาจะอิ่มเมื่อไหร่เพราะเขาอิ่มแป๊บหนึ่งเขาก็หิวเหมือนก็คนเราก็ต้องกิน
เหมือนเราอ่ะกินสามมื้ออย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ต้องสามมื้อพออิ่มปุ๊บก็ต้องหิวก็ต้องมาวันต่อมาก็ต้องมาเอาอีกแล้วเมื่อวานได้กินแต่วันนี้ยังไม่ได้กินก็ต้องมาเอาต้องมาเคาะบ้านอีก
ใช่ อือหือ
อย่างเงี้ย แล้วเป็นเคสแรกนะที่มาสื่อกรรมแล้วผมเห็นวิญญาณเคาะประตูหลังบ้านเนี่ย
<laughs> ขนลุกกันเป็นแถบเลย
จริงๆเขาเคาะตั้งแต่ประตูหลังบ้านแล้วแต่เพลินไม่ได้ยินมันก็เลยเคาะชั้นสองด้วย
เออ
อืม
หลังบ้านก็มีประตูใช่ไหมประตูหลังบ้านน่ะ
มีค่ะ
เคาะอยู่ตรงนั้นน่ะ
อือหือ
ประตูไม้น่ะเคาะมันก็เลยเสียงดังไง
จ้ะ
นะพอเคาะแล้วไม่ได้ยินก็ขึ้นไปเคาะชั้นสองเคาะตรงห้องน้ำต่อ
ทำดูทำดู เออให้รู้ไงว่ามีมา
เหมือนเขารู้สึกตะกายขึ้นไปด้วยอะตะกายบ้านขึ้นไปแล้วเคาะ
อ๋อ
อยากเข้าอยากหิวอยากโหยอยากอะไรอย่างเงี้ย
อือหือนั่นพี่ณัฐวรรณไม่กล้าไปหลังบ้านเลยมั้งเนี่ย
กลัวจะ กลัว
เพราะว่าเป็นเสื้อกากีจริงๆตอนแรกอาจารย์มังดูผิดนะว่าเป็นข้าราชการแต่รู้ว่าเป็นเสื้อข้าราชการ
กลัว
ข้าราชการ
แต่เรายกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรแต่ข้าราชการนะอีกทีเป็นเทศบาลเป็นอะไรนะ
ตำรวจก็ได้ ใช่ เทศบาลเทศบาล
ค่ะทำงานเทศบาลค่ะ
สิ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เนาะ ค่ะ
แล้วพอเราเห็นเหมือน มีบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาใส่อะ
แล้วเราก็นะ
ตรงเสื้อ ตรงชื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดชื่ออยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่
ติดชื่อ
เขาก็มีชื่ออยู่ตรงหน้าอกใช่ไหม
ค่ะมี
มันเป็นป้ายมันเป็นป้ายอะไร
อ๋อป้ายชื่อค่ะอาจารย์
ป้ายชื่อเขาจะมีป้ายชื่ออย่างเงี้ย
อยู่ตรงเนี้ยที่เขามาหา
ค่ะ
แล้วก็มีบ้างมีอะไรด้วยเนาะทำไมเขาติด
เออ
มีค่ะมีค่ะมีบ้าง
มีเป็นบ้าง
เราก็เลยทายไปว่าตำรวจไงมันคล้ายๆกัน
มี
เออ
เนี่ย
ตำแหน่ง
มันคล้ายกันหมดนะอาจารย์นะบางทีมันนึก
ใช่ไหมครับ
เหมือน
ไม่ออก
คือ
ที่ตำแหน่งเขาอะค่ะ
นั่นแหละเราเห็นบ้างเห็นอย่างเงี้ยมันชัดเจนว่าเป็นแฟนคุณแน่นอน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทำบุญให้เขาบ่อยๆนั่งกรรมฐานแล้วก็ทำบุญพระไตรบ่อยๆด้วยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณณัฐวรรณ
ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์มาก
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขนลุกมากเลยเพราะตอนก่อนที่พี่เขาจะบอกว่าเขาจะถามเรื่องอะไรอ่ะเราเห็นภาพวิญญาณอยู่หลังบ้านแล้วก็ตีอย่างเงี้ย
คนลุก อาจารย์ได้ยินเหรอ อืม
แล้วพี่ก็บอกว่าได้ยินเสียงอะไร จากที่บ้านแล้วผมบอกว่าหลังบ้านใช่ไหมก็นั่นแหละผมเห็นก่อนที่จะรับสายเขาแล้วด้วย
ที่บ้าน อือ
น่ากลัว
พักก่อนเถอะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายเดี๋ยวกลับมานะคะ
นะ <laughs> ยืนยันว่าวิญญาณมีจริงนะครับ